สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งฮังการีในโอกาสวันชาติของฮังการีซึ่งตรงกับวันที่ 20 สิงหาคม 2568 พระท่านนายตามาชูโยกประธานาธิบดีแห่งฮังการีกรุงบูดาเปสต์ในโอกาสวันชาติของฮังการีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวฮังการีมีความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยกับฮังการีที่มีมายาวนานตลอด 5 ทศวรรษของความสัมพันธ์การทูตที่มีต่อกันได้เจริญงอกงามมาเป็นลำดับข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพอันพิเศษกอบกับความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนในกิจการด้านต่างๆของประเทศของเราทั้งสองแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวการเกษตรการศึกษารวมทั้งด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันนำไปสู่ประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงสาธารณรัฐสิงคโปร์แล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 19 สิงหาคม 2568 เวลา 17:45 น.ตามเวลาที่สิงคโปร์ ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 407 เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานชางงี สาธารณรัฐสิงคโปร์ นางอุริรัตน์เจริญโต เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ นางสาวหว่องเสี่ยวผิง แคทเธอรีน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทย นายฮุยเซียนลอย อธิบดีกรมเอเชียตะวันออก2ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานชางงี ไปโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลสิงคโปร์ ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์จัดถวายเป็นที่ประทับ สาธารณรัฐสิงคโปร์มีประชากรประมาณ 6 ล้านคน 1 ใน 3 ของประชากรเป็นชาวต่างชาติ สิงคโปร์เป็นผู้นำด้าน e-government และ Smart City มีนโยบายการทูตเชิงรุก ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เป็นศูนย์กลางภูมิภาคด้านธุรกิจการค้า และบริการโทรคมนาคม การเงิน มีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีสารสนเทศและพลังงาน ได้คิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ด้านพลังงานสะอาดสำหรับใช้เป็นพลังงานทางเลือก เช่นพลังงานคลื่นทะเล พลังงานแสงอาทิตย์ เชื้อเพลิงชีวภาพ การแปรรูปน้ำกลับมาใช้ใหม่ นอกจากนี้ยังมีระบบโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน และเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย มีระบบการศึกษาและการแพทย์ที่ดี ระดับแนวหน้าของเอเชีย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสิงคโปร์ในครั้งนี้จะได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ และการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ อาทิ โรงเรียนระดับมัธยมศึกษา โรงพยาบาล และศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงวัย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสิงคโปร์ และศูนย์วัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย เนื่องจากสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 โดยในช่วงเช้าองคมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปการขับเคลื่อนงานกิจการนักศึกษาทางด้านสวัสดิการและกิจกรรมเสริมภายใต้วิสัยทัศน์ส่งเสริมคุณธรรมพัฒนาผู้นำจิตอาสาบริการสวัสดิการก้าวหน้าเสริมสร้างการพัฒนาท้องถิ่นด้วยพันธกิจการยกระดับศักยภาพนักศึกษาตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 4 ประการได้แก่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยรวมทั้งการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้ร่วมอภิปรายกับผู้บริหารและคณบดีเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสร้างผลกระทบทางสังคมบูรณาการการจัดการเรียนการสอนงานวิจัยงานบริการวิชาการและการพัฒนาท้องถิ่นให้เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละคณะและสาขาวิชาพร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ณวัดเทพสโมสรอำเภอเมืองอาทิโครงการศูนย์การเรียนรู้การเพาะเลี้ยงและการใช้ประโยชน์จากไข่น้ำหรือผำด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับอาหารแห่งอนาคตโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชนโดยใช้ทรัพยากรท้องถิ่นเป็นฐานเพื่อยกระดับคุณภาพชุมชนในพื้นที่เชื่อมต่ออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพโครงการการกำจัดขยะอินทรีย์ด้วยแมลงโปรตีน BSF ในพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการของครูในโรงเรียนขนาดเล็ก
พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีไปติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปัตตานี เช้าวันนี้ที่ว่าการอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยเลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการร่วมรับฟังบรรยายสรุปโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดปัตตานีซึ่งมี 96 โครงการอาทิด้านแหล่งน้ำ 52 โครงการด้านเกษตร 2 โครงการและด้านส่งเสริมอาชีพ 27 โครงการรวมทั้งรับฟังสรุปโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดปัตตานีประกอบด้วยโครงการอาคารบังคับน้ำคลองม่วงชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลไทรทองอำเภอไม้แก่นและโครงการอาคารบังคับน้ำบ้านทุ่งนาพร้อมระบบส่งน้ำและอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพซึ่งทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อเดือนกันยายน 2563 เมื่อแล้วเสร็จสามารถส่งน้ำให้แก่ราษฎรหมู่ที่ 1 บ้านนาประดู่และหมู่ที่ 6 บ้านตลาดนาประดู่จำนวน 5 ชุมชนรวม 561 ครัวเรือนสำหรับการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี ในตอนบ่ายไปติดตามการดำเนินงานโครงการอาคารบังคับน้ำคลองม่วงชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านสารวันหมู่ที่ 2 ตำบลไทรทองอำเภอไม้แก่นซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อเดือนกรกฎาคม 2564 ตามที่ราษฎรบ้านสารวันขอพระราชทานความช่วยเหลือในการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 4 ตำบลไทรทองโดยสำนักงานกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณปี 2567 แก่กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างโครงการอาคารบังคับน้ำคลองม่วงชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคม 2568 ซึ่งจะสามารถป้องกันการรุกล้ำของน้ำเค็มเข้าสู่คลองม่วงชุมและพื้นที่การเกษตรจำนวน 800 ไร่แก่ราษฎรบ้านโคกนิบงหมู่ที่ 1 บ้านสารวันหมู่ที่ 2 บ้านปลักแตนหมู่ที่ 4 และบ้านท่าช้างหมู่ที่ 5 ตำบลไทรทอง รวม 986 ครัวเรือนได้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดปีรวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการทำนาได้มากยิ่งขึ้นปัจจุบันมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำโครงการท่อระบายน้ำคลองม่วงชุมพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
กาแฟเคยเป็นเครื่องดื่มพิเศษที่ใช้